ตอนใช้น้ำมันธรรมชาติบำรุงผิวจริงหรือบำรุงหรือทำให้หน้ามันกว่าเดิม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ สวยงามสมใจ รายการที่จะทำให้คุณสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ วันนี้เรามีคำถามที่น่าคิดค่ะ น้ำมันบำรุงผิวบำรุงจริงหรือแค่ทำให้หน้ามันเยิ้ม ใครเคยรู้สึกกลัวคำว่า น้ำมัน บ้างยิ่งคนผิวมันยิ่งไม่กล้าหยิบมาใช้เลยใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะน้ำมันธรรมชาติหลายชนิดคือขุมทรัพย์แห่งการบำรุงผิว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบไม่มโนไม่หลอกดาวแน่นอนค่ะ เอาละก่อนอื่น ใครที่ใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอาแกน Rosehip oil หรือแม้แต่น้ำมันโจโจ้บาแล้วรู้สึกว่าผิวดีขึ้นมาคอมเมนต์หน่อยสิคะ หรือใครยังไม่กล้าใช้เพราะกลัวสิวกลัวอุดตัน บอกเรามาเลยเราจะช่วยหาคำตอบให้คุณ บางคนอาจคิดว่า เราผิวมัน จะเอาน้ำมันมาทาอีกทำไม คำตอบคือน้ำมันบางชนิดเลียนแบบน้ำมันธรรมชาติของผิวเราได้ดีมากค่ะช่วยปรับสมดุลผิวให้ผลิตน้ำมันน้อยลงด้วยซ้ำ มาทำความรู้จักกับน้ำมันธรรมชาติยอดนิยมกันค่ะ น้ำมันโจโจ้บา Jojoba oil คล้ายน้ำมันผิวตามธรรมชาติที่สุดซึมเร็วไม่อุดตันเหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวมัน น้ำมัน Rosehip Rosehip oil อุดมไปด้วยวิตามิน A และ C ช่วยลดรอยดำจุดด่างและริ้วรอยทำให้ผิวดูใสขึ้น น้ำมันอาแกน Argan Oil มีวิตามิน E สูงมากช่วยเติมความชุ่มชื้นฟื้นฟูผิวแห้งเสียได้อย่างล้ำลึก น้ำมันมะพร้าว Coconut Oil แม้จะเหมาะกับผิวแห้งมากกว่าแต่ก็ช่วยลดการอักเสบแนะนำสำหรับผิวกายมากกว่าผิวหน้า ใช้หลังล้างหน้าหรือหลังทาเซรั่ม ใช้เพียง 2-3 หยดแล้ววอร์มที่มือก่อนทาบาง ผิวจะรู้สึกนุ่มและอิ่มฟูไม่มันเยิ้มถ้าใช้ถูกปริมาณ น้ำมันธรรมชาติไม่ใช่ศัตรูของผิวค่ะตรงกันข้ามมันคือเพื่อนรักของผิวเราต่างหาก เพียงเลือกน้ำมันที่เหมาะกับสภาพผิวของคุณและใช้ในปริมาณที่พอดีก็จะช่วยให้ผิวนุ่มเด้งชุ่มชื้นและดูอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าคุณยังไม่เคยลองให้เริ่มจาก Jojoba oil เลยค่ะตัวเบาปลอดภัยผิวไหมเป็นยังไงบ้างคะกับเคล็ดลับดีๆวันนี้ อย่ากลัวคำว่า น้ำมัน ถ้าคุณได้รู้จักมันจริงๆแล้วคุณจะหลงรัก ขอบคุณที่รับชมรายการสวยงามสมใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ สวยทุกๆวันเพราะคุณคือคนสำคัญ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย